ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเลี้ยง Gala Dinner ของท็อปบสในธีม
One Night Party Friend Forever เพราะเราทุกคนคือเพื่อนกัน
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ความสนุกของงานได้เลยค่ะ
แล้วมันต้องดูทางขึ้นทางลง
วันนี้นะครับเราจะมีฤดูกาลที่หนึ่ นะปกติแล้วพี่เมย์จะต้องร้องเพลงจะต้อง
ใช่วันนี้ไม่ได้ร้อง
มีการเล่นตลกไม่ได้ร้องโอเคครับ
ผมไม่รู้นะไม่รู้ว่าให้ผมร้องก่อน
ยังเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ
รอก่อนนะพี่นะ
วันนี้เราจะมีพิธีการเดินพรมแดงนะครับโดยที่จะให้ท่านประธานของเรานะครับพี่หนึ่งนะครับนำ ประธานกลุ่มนะครับ
แต่ละกลุ่มเข้ามา
แต่ละกลุ่มเข้ามานะฮะ
ครับผมโดยพี่สันจะเป็นคนบอกว่าท่านประธานเดินเข้ามาแต่ละกลุ่ม
แล้ววันนี้ ครับ
พี่สันเป็นคนนำทาง
เดี๋ยวพี่ดูครับ
พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งของเราครับเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับพี่หนึ่งโอ้ครับตอนนี้ยกมือคาราบาวแล้วก็พี่ ที่กำลังมา
ครับ หมายเลขนะครับดร.สมชายไทยสวน ก็ขอเชิญที่ไปกับเรานะครับที่กับเราครับ แล้วก็ท่านประธาน
เสาเก็บนะครับเก็บเรื่องของมีคุณภาพจริงๆ
นักร้องรับเชิญมีจัดคอนเสิร์ตนะครับโดยมีศิลปินของเรามาแล้วครับชมพูฟรุตตี้ก็ได้มาถึง ที่อย่างนี้แล้ว
พี่ชมพู พี่ชมพูพิตตี้
พริตตี้
พิตตี้เรือพุตตี้นะ
ฟรุตครับ
เอาพุทธเหรอพิตตี้มาพอพิตตี้มาดูแลพวกเรา
ผลไม้ ไม่ใช่ครับพริตตี้สี่ท่านนี้ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ โอเคคนนี้
ครับสวัสดี ครับปวสทุกท่านครับต้องขออภัยผมไม่ได้อยู่ร่วมกิจกรรมเพราะว่าติดภารกิจพาปวส13มาดูงานที่ยุโรปนะครับขณะนี้ กำลังเดินทางเข้าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ จากสตุตการ์ทนะครับเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้ก็จะไปดูงานเรื่องของ ธนาคาร ECB European Central Bank นะครับแล้วก็ Deutsche Bundesbank ธนาคารกลางของประเทศ เยอรมันนะครับและธนาคารกลางของยุโรปครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับทางกรรมการทุกท่านนะครับที่จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมานะครับก็หวังว่ากิจกรรมวันนี้คงบรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็วันนี้เป็น
ความเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องนะครับเรายังจะต้องผูกพันกันตลอดไปนะครับไม่มีวันที่จะสลายนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะจบในห้องเรียนแต่ ชีวิตเรา
ยังไปต่อ
ยังไปต่อ
มิตรภาพเรายังไปต่อ
โยใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย มิตรภาพของเราทำประโยชน์เพื่อสังคมและส่วนรวมให้ต่อเนื่องนะครับตอนนี้
รุ่นที่สองขออนุญาตกดไลค์หน่อย 3 7
หมอตาย
ครับ
ขอบริจาค50,000
50,000โอ้
ตบมือพี่หมูของเราด้วยครับ
นี่ก่อน
พี่หมูผู้ใจบุญของเรา
พี่โจ10,000 บาท
ผมจะไม่ย่อยคนนะครับ
พี่นินอีก10,000 บาท
พี่พินิจครับ10,000 บาทครับ
พี่นารินี10,000 บาท โอ้ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่เพ
90,000ครับพี่
เราต้องการ10,000 ชิ้นแต่ว่า ถ้าเกินนะครับ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอ ไป
พบกับมินิคอนเสิร์ต ชมพู่ฟรุตตี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับและดีใจที่ได้กลับมารับใช้พี่น้องนะครับทั้งวปสและก็ท็อปวปสนะครับผม ไม่เป็นไร
โอ้ ท็อปวปสดียังไงเหรอครับ สิ่งที่เราได้ก็คือมิตรภาพที่ดีมากๆ แล้วก็เพื่อนฝูงที่ดี และความรู้ที่ทะลุเพดานที่เราไม่เคยศึกษามาก่อนแจ๋วมากครับ
วสดีดีไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ มีความสุขมาก นอกจากจะได้ความรู้แล้วนะคะ เราก็ยังได้ พี่ๆเพื่อนๆที่รักกันมากๆเลยดูแลกันอย่างดีค่ะ เรียกว่า ไม่เสียดายเวลาไม่เสียดาย มีความสุขมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ อาหารวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมครับ อร่อยมากครับ กุ้งมันมาก กินกับน้ำพริกอร่อยมาก โอเค
ขอบคุณครับ
โอ้โหท่านหนึ่งวันนี้ผมว่าก้อนออกแน่นอนนะครับ
ชวบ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 โว้ ชวบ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 โว้ เคยเพลอลำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบที่รักเราเล่นเป็นรักลวงอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ รักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอที่ไงที่รักเธอนั้นเป็นที่ที่สุดที่อยู่ที่กลางหัวใจเราต้องมีในใจมันกันคือรักรักรักเราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือจริงที่เธอรัก
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับ
หัวใจ ใจ ใครมีใครมาเทียบ
โทษนะโทนี่
คีย์เพี้ยนเลยคีย์เพี้ยนคีย์เพี้ยนคีย์เพี้ยน
ขอบคุณท่านด้วยนะคะ อย่างนี้ถึงตี 4เลยนะคะ
ไง ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ หลักสูตรทวสน่ารักมากค่ะพี่ทุกคนน่ารักมากค่ะ
บริษัทไปอยู่แถววัชรพล รักทุกคนเลยเบิร์ดรักทุกคน อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
พี่นะ มีความสุขไหมครับ
โอ้โห
มีความสุขไหมหลักสูตรนี้
สุขมากสุขมาก
ที่นี่เป็นไงครับ
วันนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการจัดงานนะครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่กันจนถึง สุดท้ายของงานจริงๆสุดยอด
แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา โอ้เยี่ยม แล้วกลับยังไง
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะวันนี้ สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา เขาก็จะไม่บอกได้ วันนี้ต้องขอบคุณอย่างยิ่งท่านเจนี่มาครั้งที่สองแล้ว ผมว่า